ครับความรักนี้ทำให้โลกน่าอยู่ทำให้โลกสวยงามและก็ทำให้โลกมีความหวังมากขึ้น ใครจะบอกว่าความรักคือน้ำเน่าอันนี้ก็ไม่เชื่อนะครับ ความรักนี่แหละจรรโลงโลกจรรโลงชีวิตจรรโลงสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มาฟังบทกวีที่มีชื่อว่า โลกคลายเหงาหากเรารักกัน เธอตกลงหนักแน่นเป็นแฟนฉัน เรารักกันยากถอนด้วยอ่อนไหว ความอบอุ่นหนุนเนื่องเรื่องของใจ โลกสดใสไม่รู้สิ้นจินตนา มหัศจรรย์บรรเจิดเกิดสร้างสรรค์ เอื้ออาทรต่อกันเฝ้าฝันหา ลมหายใจเริงรื่นชื่นชีวา เป็นพลังทายท้าไปทั่วทิศ จึงหล่อเลี้ยงทรวงในให้ความรัก รื่นฤดีทายทักขึ้นทวงสิทธิ์ เติมความสุขให้กันวันละนิด สืบชีวิตคลายโศกโลกกำมะลอ ยินดีมอบหัวใจให้เป็นกิ๊ก โรแมนติกบรรเทาความเศร้าหงอ ยิ้มละไมให้กันบรรเจิดรอ ความรักทอรัศมี คลี่คลายทุกข์ แต้มโลกสวยด้วยสีชมพูหวาน ย้อมหัวใจเบิกบานซาบซ่านสุข กลบรอยหมองหดหู่ทุรยุค แบ่งปันสุขส่วนเสี้ยวที่เดียวดาย มาร่วมสร้างโลกสวยด้วยความรัก สมานสมัครสานฤทัยไม่รู้หน่าย ผูกสัมพันธ์สรรสิ่งทั้งหญิงชาย สร้างความหมายคลายหม่นค้นชีวิต สวัสดีครับ